สวัสดีผู้เสพ YouTube ทุกๆท่านนะครับผม ตอนนี้ผมพูดเสียงดังไม่ได้ ผมอยู่นอกบ้านนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับผมในเกม What the Car นะครับผม โอเคฮะไม่มีการเสียเวลาเรามาเริ่มด่านถัดไปกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้เปิดแผงกั้นจาก ด่าน part ที่แล้วมา ตอนนี้ก็เข้าสู่ด่านใหม่นะ ดูสิจาราเนมูน จาราเนมูนไปแล้วยีราฟตัวนี้ จาราเนมูน โอเค เรามาเริ่มในด่านที่มียีราฟที่มานั่งทำคอยืดอยู่นะมันดูเนี่ยยืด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 ชิบหายเลย โอเคฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาแบบจริงๆจังๆแล้วเราไปเริ่มด่านที่หนึ่งกันเลยดีกว่า อ๋อแล้วครับผม ตอนนี้รถของเราก็ได้เข้าสู่กระบวนการยิงปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองนะครับผมเล่นของยากจริงๆนะ <laughs> บ้าบอจริงไปดีกว่า ไปเลยครับโอ้ รถที่ออกมาคือรถอ่ะ What ยีราฟจากไหน ยีราฟมาจากไหนเนี่ย โอ้ยีราฟ โอ้บุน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 ชน <laughs> ชนโคตรเหี้ยเลย เอาแล้วเอาแล้ว ชนเอา โอ้มีทางขึ้นไปเหรอเนี่ยโอ้แย่ละโอ้เราไม่ได้ของอะโทษที ถอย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  ถอยถอยถอยไปถอยไปไม่แน่ชน <laughs> สายชนชนหมดไม่สนลูกใครนะ วัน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  เอ้ยไปดิ ไปถอยถอยเอกะเอื้อ <laughs> ชนเป็นโดมิโนเลยโอเค เราได้มงกุฎทองหรือไม่มงกุฎทองแดงเว้ย เถอะเอาใหม่เอาใหม่ โอเคฮะปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองก็พร้อมใช้งานแล้วถ้าหากว่ามีเสียงเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอกอยู่นอกบ้าน อีกอย่างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกๆครั้งมันถึงจะแจ้งเตือนนะครับผมเพราะ YouTube มันโง่ มาถึง AI นะครับผม พร้อมจุดไฟ ไปเลยมึงลิมูซีน ลิมูซีนพอบีบแต่แล้วยีราฟมันออกมาทำเตี่ยแล้ว ชนแม่งชนหมดไม่สนลูกใคร แม่งตีชนเลย เอกะ ชนมันหมด วัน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  อู้ โอ้โหทำไมมันดูเวียงวะเอาใหม่ดิ ไปอีกรอบนึง มัน โอ้ทำไมออกตัวช้าช้า ช้าชิบหาย ชนหมด เอาลงไปแบบเร็วๆจริงๆจังๆแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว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 มัน เอ็นจีเซนไค Go-on ger อิชิซันชิ Go-on ger โอ้ เอาละพิซซ่าโดนัทโอ้ มีพิซซ่ารูปร่างโดนัทด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดเข้าริบเข้านานแหละ เป็นไง นานมงกุฎทองเป็นเรื่องปกติที่ผมจะต้องได้มงกุฎทองนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งได้มงกุฎทองแดงหยกๆอยู่เลย โอเค อุ๊ย ได้มงกุฎทองแล้ว แล้วก็มีด่านแยกออกไปอีกด่านหนึ่งเป็นด่านพิเศษแน่ๆเลย เราจะมาเริ่มที่ด่านพิเศษด่านนี้นะฮะ เฮ้ยมาดิ อ่ะ ไม่นะพี่หมีตัวตลกทำไมไม่นอนอยู่ตรงนั้น <laughs> บ้าบอจริง โอเค ไปกันต่อในด่านพิเศษด่านที่2อะไรเนี่ย ทำไมมันดูแบบช่องว่างมันแคบๆวะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราทำการจุดไฟ ไปเอา มาโยกเยกแต่เป็นยีราฟว่ะ โอ้ยถอยไปไอ้พวกบ้า ว้าลงไปเลยมึง <laughs> ลงไปเลยลงไปเลย เอาแล้ว ตอนนี้ ผมข้าม อีกแดนหนึ่งมาแล้ว ข้ามไปทำไมมันแยกกันวะ ไอ้พวกนี้ถอยไปถอยไป คนกำลังจะข้ามถนนเนาะ ไปไป เก็บแต่มันนั่นแหละดีมาก แตะมันแตะมัน เดี๋ยวไปไปไปเราคงไม่ได้มงกุฎทองตั้งแต่แรกแล้วฮะดังนั้นแล้วเราจะ ไปอย่างสบายใจเฉิบ <laughs> นี่คือ อะไร <laughs> เป็นม้าโยกเยกแต่ใช้ยีราฟเดิน โอ้ผมรู้ปวดเหตุเลย ไปกันต่อกับด่านเดิมที่ต้องเอามงกุฎทองมาให้ได้ อัพช อัพช เอ้ย มงกุฎทองที่รักฉันมาแล้ว อ้าว ติดอีก โอ้ยติด ติดติดติด โอ้ยติด ขาติดต้องขออภัยไอ้พวกนี้มันทำให้ผมช้าลง ดึง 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 ไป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 ไอ้พวกนี้กี่เกาอะ เกะกะจุงกระใบ นี่ เอ้ย เร็วๆเข้า ปลายทาง ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป เอาแล้วเอาแล้ว อึบ อึช อึบ ข้ามไปข้ามโอ้โหไม่ข้ามปะ เดี๋ยวเข้าอีกนิดเดียว อีกไม่นานเกินเอื้อม ก้าวต่อไปข้างหน้าไว้รุ่นทุกคน เป็นไง ไอ้โอ้โห ไปไปไป ตอนนี้ใช้สมาธิคงไม่ได้พูดบ่อยนะฮะเพราะว่าใช้สมาธิอยู่ และอีกอย่างพูดดังไม่ได้ พูดดังไม่ได้อายเขา เออ เออ เออโอ้เอาไปวิ่งชน container house ตัวเองทำไม โอ้ยทองแดงอีกแล้วเฮ้ย เอาใหม่ดิไป ไป ไปเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เร็วเข้าเร็วเข้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออ เออ เออโอ้โห เออ เออ นี่เลย นี่เลย โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย อึบ เป็นยังไงบ้างเนี่ยชีวิต เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> ได้ไหมได้โอ้โห ขอบใจขอบพระทัย thank you ในที่สุดผมก็ได้มงกุฎทองมาอยู่ในกำมือผมแล้ว เอาละฮะ เข้าสู่ห่วงต่อไป โอ้ยนี่รถบ้าเลยเนี่ย <laughs> นี่คือรถบ้าอะไรครับเนี่ยทำไมมันยาวแต่ด้านข้าง ไม่ยาวด้านยาวนะยาวแต่ด้านข้าง โอ้ my god มันอ้าวโอ้ โอ้ไม่ <laughs> เวลาจุดไฟเย้โอ้โห เงาเงา <laughs> เมื่อกี้พลาดไปเอาใหม่พลาดมงกุฎทอง เอาใหม่แล้วกันไปเลย ไปเร็วเข้าเร็วเร็วเข้าไปเร็วเร็วเข้า มัน เออ เอ้ย เรียวดริฟนะดริฟดูฝีมือผมนะดอดริฟ เป็นดอดริฟที่ดีมากเลย แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ แมวแมวโอ้ เอ้ย ไปข้างหน้าดิไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเลยโอ้โห ผมว่าผมไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว โอ้ย <laughs> ชนล้มเลย ไม่ไหว ได้มงกุฎเงินมาไม่เอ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 า ขอมงกุฎทองบัดเดี๋ยวนาวเลย เอายังไปเลยไป ไปเร็วเข้ามันช้าจังวะ ลื่นโชว์หล่อลื่นนะ <laughs> กระโดดดึง แล้วก็ดึกโอ้ ไปฮะ ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้ววะ เงี้ยวเงี้ยว อ๋ออี อี เออไปดิไปดิโอ้โห สุดยอดเออไปไปโอ้โหโคตรเร็ว โอ้โหเร็วมาก ไม่กอดเป็นไปได้อะ โอ้โห นี่คือวิถีทางตรงนะฮะ ไม่มีทางลัดใดๆสำหรับผมนะฮะ ฮาร์ดล็อกเกอร์สอนมา <laughs> มาแล้วครับผม มงกุฎทองดำแล้วจ้า ต่อไป เราเข้าสู่ด่านที่3ของ chapter 2นะฮะ ลงไปเลย เอาละครับตอนนี้ปืน Neo Armstrong Cyclone Jet Armstrong ก็พร้อมใช้งานแล้วถึงเวลาจุดไฟ ไปยังเอา รถมีล้อแต่เป็นยีราฟนะนี่เป็นรถบ้าเลย อ้าวเฮ้ยคนนี้ โอ้อ๋อหยิบบูทได้อ่ะโอ้โอ้โหโอ้ โอ้เป็นไปได้เหรอ โอ้รอดได้ไงวะ ใช่ อ่ะ เออ เอ้ยเดี๋ยวอ้าว โอ้ยเพิ่งจะชมไปเมื่อกี้นี้เอง ไอ้บ้าเอ้ย เออ เอ้ย นี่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  นี่ เออ อ้าว โอ้ เอาใหม่ดิ ดึง ดึง เอ้ยขึ้น เออนี่ก็ชนไป อ้าว โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เออ เออ ไม่ เอาใหม่สิ ดึง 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 โอ้โห อุ้ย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 ไอ้เชี่ยแม่งเลย เอาใหม่ เออดึง ดึง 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 <laughs> พลาดไปหน่อยต้องขออภัยเอาใหม่ดิ เออ ไอ้พวกนี้จะชนอีกนานไหม โอ้ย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 อ้าว โอ้ยพลาดอีกแล้ว ยากจังเลยตรงนี้ ยากจังกระใบ โอ้ยพลาดอีกแล้ว เออเออเอาไปดิเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออ <laughs> โอ้ ทุเรศที่สุด ดึง ดึงเอ้ย ไม่ไงสุดยอดแข็งแรงแข็งแรง เอ้ยไปทางนี้ เออไปทางนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีมาก ดีมาก เอ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อือหือ วิ่งวิ่งหล่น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  <laughs> มันวิ่งหล่น เป็นอะไรที่บ้าบอคอละคังกะละมังจิงกะเบล <laughs> เอาใหม่ดิ ไปคราวนี้แหละต้องได้มงกุฎทองเราได้ของที่เราต้องการมาแล้วต่อไปก็แค่ไปสู่ เส้นทางของเราอย่างสบายใจ เงา เงา แวบแวบแวบไป เงา เอ้ยเป็นไงได้ไหมชนะไหม นั่นแหละ ขอบใจมากได้มงกุฎทองอย่างที่หวังไว้จริงๆ ขอบใจหลายๆ เราได้มงกุฎทองในด่านที่3แล้วแต่ผมสังเกตเห็นว่ามีทางขึ้นไปข้างบนด้วยมันคืออะไร โอ้ โอ้นี่มันดิสนีย์ออนไอซ์สุดยอด ไอพี่หมี พี่หมี อ้าว ไม่ ไม่นะพี่หมี ช่างมันเถอะ เรามาเริ่มในด่านโอ้ผมสัมผัสได้ว่าเป็นสวนน้ำ <laughs> สวนสยามทะเลกรุงเทพ <laughs> เออไปแน่ๆโอ้ใช่จริงๆด้วย เอาละครับถึงเวลาจุดไฟไปเลย
Ice, ice, leggy.
ไอซ์ไอเล็กจี้แปะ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  แปะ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  นี่ แวนมันแวนโอ้โหโอ้โหทำไมมันช้า เอ้ยเอ้ยไปทางนี้โอ้ ขึ้นไปโอ้ เอ้ย ขึ้นไปขึ้นไป เอาละสไลเดอร์ <laughs> สไลเดอร์ เก๋ไก่สไลเดอร์อ้าว โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้วมันคืออะไรเนี่ย โดดดึง เออชนไปเลย ดึงไปเลยเป็นไง ได้ไหม ได้มงกุฎเงิน อ๋อแมนเราต้องไปหาแกลเลอรี่ไปด้วยนะฮะถึงเวลาจุดไฟไฟก็น้อยแปะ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  แปะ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  ตึง ดึง ดึง โอ้ ดึง กระโดดไปดึงกระโดดไปดึงโอ้โห ดึงไปดึงไปดึงไป โอ้ยไม่ถึง โอ้ยโอ้ยผมเห็นนะเว้ย เมื่อกี้ผมเห็นนะ โอ้ยนั่นไงคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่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 ไปอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้ดิวะ อย่างนี้สิครับ ลงไปเลยวัยรุ่น ถึงเวลา ม้าหมุนโชว์ <laughs> แวน โอ้โห ท่าทางจะลำบากลำบนแล้วอาชี อาชีเป็นไงตายแล้วมึง เย่ <laughs> ลดยิ้มให้เราด้วย สุดยอด ได้แล้ว ไอซ์ไอซ์เลจีเราต้องเอามงกุฎทองมาให้ได้ไปกันเลยแปะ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  แปะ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  แวบโอ้ย เอ้ย เอ้ย อ้าว เอาใหม่ครับ ไม่รอด ไม่รอดไปดีกว่า เฮ้ยเหินฟ้า โอ้ยตายแล้วตายแล้วอ้าว โอ้ เอาใหม่ ไปอยู่เลย เหินฟ้าอีกรอบนึง เหินฟ้า เหินฟ้าทามิยาเหินฟ้า นี่ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้แล้วกันไปอย่างนี้แล้วกัน ไปอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้ใช้ได้อะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พุ่งไปพุ่งลงไป แวนมันแวนไอ้ โดดข้ามโหดูฝีมือผมเทคนิคสุดยอด ได้แน่นั่นแหละ <laughs> มงกุฎทองที่รักของฉัน ผมได้มันมาแล้ว โอเค ปัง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 ได้มงกุฎทองแล้วโว้ย ไงหนีดิ หนีดิ หนีดิ เออ <laughs> ลื่น ลื่นตาย ลื่นตายดีเยี่ยมมากเลยหมีพวกนี้นี่ ไงเอ้ยหมีขาวหมีขาวอ้าว เอ้า หมีขาว เอาแล้ววิ่งหนีไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีได้วิ่งหนีไปไอ้แน่ชนแม่ง <laughs> ตลกแดกแล้วพวกแก โอเคฮะ อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของ part นี้ demo part นี้จะจบที่ด่านนี้ไปกันเลยดีกว่า เอาแล้วโอ้ มีปราสาทของเอลซ่าอยู่ข้างหน้าด้วย ถึงเวลาของการจุดไฟไปเลย มันจะเป็นต้องใช้รถเลื่อน โอ้รถเลื่อนหิมะ เพราะมันไม่ต้องใช้ไงล่ะ มันแหมไหนดูนี่มีอะไรโอ้มีแท่นโดดเป็นอะไรโอ้โอ้ เอาอ้าว เฮ้ยผมเห็นไม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย ไอ้บ้า เอ้ย เอาใหม่สิเมื่อกี้เห็นนะเว้ยถอยถอย อุ้ยนั่นไงนั่นไง เอาโดดข้าม โดดเลยอีกแล้วโดดเลยอีกแล้ว เฮ้ย วิ่ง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 ริบริบริบโอ้ยลื่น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  ริบริบ ไง เออ โอ้โหเอาใหม่ดิ เอาใหม่สิ ไอ้บ้าไป แมว อ่าฮะ วัดดีโยวัดดีโยถอยไปฮะวัยรุ่น ถอยไปวัยรุ่น แวบนั่นแหละได้แล้ว ทีนี้เราก็เข้าโกเราไป save ที่หน้าโกกันดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาจะต้องไม่ต้องมาเก็บทีหลัง แหวนมันแหวน ไป แววแวบแวบปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ อู้ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปเอนจินเซนไต Go-on ger อิชนิซันชิ Go-on ger ว้าว เฮ้ย มันชนแล้วมันช้า ไปถอยถอยถอยพวกแก เอาแล้วเอาแล้ว นี่แหละ ขึ้นไปกระโดดขึ้น โอ้ my god โอ้เข้าไปแล้วโอ้โห ชัดแค่โอ้ยอีกนิดเดียวเองโอ้ไม่น่าเลย เสียดายเอาใหม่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  ขอมงกุฎทองเถอะ ไปเถอะไปกันเลยวัยรุ่น แวนมันแวนโอ้ยเอา ถอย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  ถอยไปผมจะไปเดินชมจันทร์ เอ้ย เออ เออ นี่ เอ้ย แวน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 เออ เออ เออ นี่ไปเลยไปเลยพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า จะไม่หยุดยั้ง เออ นี่ถอย <laughs> ชนแม่ง ถอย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  โหลดข้ามหัวมันเลยง่ายดิ ถอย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  เอออ๋อโอ้โหช้าลงกว่าเดิมอีก เออ โดดขึ้นเป็นไง ได้ไหม ได้ก็แปลกแหละ ได้ก็แปลกแล้วเอว่า โอเค ออกใหม่อีกรอบนึง มันแมว เออ เออ หลบไปหลบไป หลบไปผมจะเดิน <laughs> หลบไปรถจะเดิน <laughs> ไม่ใช่รถวิ่งรถจะเดิน เอ้ยเราก็วิ่งอยู่ด้วย แวน อ๋อ พุ่งไปพุ่งไปข้างหน้าอย่าไม่หยุดยั้ง แวน เออ เอาสิถอย ไป อึ๊บ นี่ชน <laughs> โคตรเหี้ยเลย ชนอีก ถอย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  มันแล้วก็โดดไป เออ เข้าไปเป็นไง ได้ไหม โอ้ย โอ้ยอะไรวะอีกนิดเดียวแท้ๆเอาใหม่ดิ เออไป แมว เฮ้ย ไม่ขึ้นละ ขึ้นแล้วก็ช้า ขึ้นแล้วก็ช้า ไปไปไป ทางนี้เลย เอ้ย พุ่ง พุ่ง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  เออ หล่อลื่นเออหล่อลื่น ไป Engine Sentai Go-on ger Ichni Sanshi Go-on ger โอ้ 3 2 1 let's go on ger Go on กลางปีนี้พี่ต้องชนะใช่ไหม แวบมือเข้าไปเลยเป็นไงบ้าง นั่นแหละโอ้โห ดูฝีมือผมนะฝีมือผมสุดยอดไปเลย โอเคฮะ ได้แล้วมงกุฎทองที่รัก ผมชนะแล้ว ผมชนะแล้ว โอ้โหชน double kill ไง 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 หนีเหรอ ผมชนะแล้ว ดีใจกับผมเลยสิ หล่อลื่น นี่ ผมชนะแล้ว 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 โอ้โห หมด ไง โอ้ย อ้าว ไม่ชอบ ไม่เข้าใจความเป็นของมันเลย เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะครับผม demo ต่อไปน่าจะเป็น demo สุดท้ายแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ให้กับยีราฟคอยืดด้วยนะฮะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย